ครับคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับ Honda Click 110i นะครับคลิปนี้เราจะมาวัดไฟชาร์จนะครับของ Honda Click 110i แล้วก็นะครับเราจะทำการถอดแบตเตอรี่ออกนะครับว่ารถจะดับไหมนะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับสามารถสตาร์ทเท้าได้ไหมนะครับรวมไปจนถึงอาการที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาบ่อยๆนะครับก็คือนะครับเปิดไฟแล้วนะครับเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับไฟสัญญาณไฟลงไฟเลี้ยวแตรไม่ติดนะครับและก็ไม่สามารถสตาร์ทมือได้ครับในคลิปนี้ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเด้อครับเด้อเอานะครับคลิปนี้นะครับเรามาทำการวัดไฟชาร์จกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ โดยปกติแล้วนะครับไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆโดยปกติแล้วไฟชาร์จตอนนี้ไฟในแบตมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเต็มนะ 12.4 ขึ้นไปถือว่าเต็มนะ ในกรณีการวัดไฟชาร์จเพื่อนๆสามารถนำ ข้อมูลความรู้ตรงนี้ไปใช้ได้กับรถยนต์ทุกรุ่นนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือ ไฟชาร์จจะอยู่ที่ 13.8 ถึง 14.8 นะครับ 13.8 ถึง 14.8 หรือบางคันอาจจะไปที่ 15.2 นะครับเพื่อนๆเต็มที่เลย 15.2 แต่ไม่ได้หมายความว่า 15.2 นั้นจะแช่คงที่นะครับขึ้นไปแป๊บเดียว 20-30 วิเต็มที่ 1 นาทีมันก็ตัดลงมาแล้วนะครับมาอยู่ที่ 14.5 นะครับเป็นค่ามาตรฐานนะครับเพื่อนๆนะครับในการที่เราทำการเช็คไฟชาร์จนั้นนะครับเราจะทำการติดเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องไปที่ 5,000 รอบโดยประมาณนะครับเพื่อนๆนะครับไฟชาร์จก็จะอยู่นี่แหละในย่าน 14.5 นะครับแต่ในเคสนี้ไม่ถึง 14.5 เพราะว่าไฟเบรกติดค้างอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมได้ใช้ เชือกมัดมือเบรกหลังไว้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าสต็อปเบรกหน้าเขาไม่ทำงานมันสตาร์ทมือไม่ได้เพราะว่า ผมถ่ายคลิปมือหนึ่งแล้วก็ สตาร์ทมือหนึ่งนะครับไม่มีมือยื้อไปกดเบรกนะครับก็เลยเอาเชือกมัดไว้นะครับไฟเบรกติดนะครับไฟชาร์จก็เลยขึ้นมาแค่นี้นะครับเพื่อนๆในการที่เราทำการ ตรวจเช็คไฟชาร์จนั้นนะครับเพื่อนๆ นะเพื่อนๆก็ต้องเช็คด้วยว่าไฟเบรกติดไหมนะครับ ไฟเบรกมันติดค้างตลอดไหม นะครับขั้วไฟหน้านะครับมันติดพร้อมกันทั้งสองไส้หรือเปล่ามีเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้หรือเปล่านะครับถ้า ระบบไฟมันกินกระแสเวลาเราวัดไฟชาร์จนะครับมันจะขึ้นไม่เป็นไปตามปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆการที่เราวัดไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องดูด้วยว่ารถบางคันนะครับถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับระบบไฟชาร์จเขาจะไม่สั่งชาร์จเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ต้องดูเป็นเคสไปนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับในคลิป ต่อมานะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปทำการถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับถอดดูว่า นะครับเวลารถไม่มีแบตแล้วนะครับรถจะดับไหมใน เคสของ Honda Click นะครับคลิก110ทั้งคาบูทั้งหัวฉีดนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันบ่อยๆนะครับสำหรับคลิกนะครับตระกูลคลิกคลิก 110i นะครับ ถอดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถอดโชว์โหลดพี่น้องถอดโซ่เลยถอดโซ่เลยนะครับ ดับบอพี่น้องแบบที่นี่ นะครับเอานะครับก็เป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆนะครับนี่ไฟหน้ายังติดอยู่นะครับเพื่อนๆแม้ว่าเราจะถอดขั้วแบตเตอรี่รถยังคงนะครับ สามารถ สตาร์ทเครื่องเดินเบาติ เวลาเราถอดขั้วแบตนะครับรถยังคงสามารถ เดินเครื่องได้นะครับ ไม่ดับนะครับเพื่อนๆแต่อาจจะมีสั่นๆกระตุกนิดนึงเพราะว่าไฟไปเลี้ยงปั๊มไม่พอนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับตอบเคลียร์ให้เพื่อนๆแล้วนะที่ถามกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิก 110i ที่ถามกันบ่อยๆนะครับ ถอดแบตแล้วรถดับไหมนะครับ ก็ตอบให้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ในเคสต่อไปนะครับเพื่อนๆในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ผมดับเครื่องแล้วนะ ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการสตาร์ทเท้าแบบไม่ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆไอ้นี่ขั้วแบตเตอรี่ไม่ได้ต่อนะขั้วลบนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆถอดขั้วแบตก็ถอดขั้วลบก่อนเสมอนะครับ เวลาใส่เวลาประกอบก็ประกอบขั้วบวกก่อนเสมอนะครับเพื่อนๆ นะครับเอานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทเท้าแล้วก็ฟังเสียงพร้อม ๆ กันนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะสตาร์ทติดไหมในเมื่อไม่มีแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆอ่ะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีแบตรถก็ยังคงสามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ทั้งคลิก110แล้วก็คลิกคาบู คลิกคาบูแล้วก็คลิกหัวฉีดนะครับเพื่อนๆโอ้ยคลิก110เด้อ ไอตัว125นะครับเพื่อนๆผมไม่เคยถอดแบตสตาร์ทนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีคันสตาร์ทเท้า <laughs> นะครับแต่ถ้ามีเคสมีงานเข้ามาเดี๋ยวก็จะทำการถอดขั้วแบตเตอรี่แล้วก็สตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูว่ารถจะดับไหมนะครับเพื่อนๆนะครับก็เอาไว้มีงานเข้ามาก่อนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ นะครับ จาก นะครับ ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า มันมีอยู่เคสนะครับ บ่อยๆเคสหนึ่งที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือนะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยว แตรเตรอไม่ติดสตาร์ทมือไม่ได้ทั้งที่ แบตดีฟิวส์ไม่ขาดนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับ เดี๋ยว นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูอาการนี้มาดูเคสนี้กันนะครับเพื่อนๆโอ้คลิปนี้ได้ความรู้เยอะเลย 3-4 เรื่องเลยนะครับเพื่อนๆในคลิปเดียวนะครับ เอานะครับ กรณีที่นะครับไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์นะครับฟิวส์ดีแบตดีแตรไม่ดัง แตรไม่ทำงานไฟเลี้ยวไม่ติดสตาร์ทมือไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยว จะชี้เป้าให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับรถ Honda หัวฉีดนะครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับรถ Honda หัวฉีดนะ ผมก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนเป็นสกูปปี้ไอกับสกูปปี้ไอตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็เวฟ110i นะครับคลิปนี้เป็น ของคลิก110i นะครับเพื่อนๆไอตัวสีเทาๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่ารีเลย์หลักนะครับไอรีเลย์หลักตัวนี้นะครับจะเข้าไปควบคุมไฟวงจรสัญญาณนะครับ ถ้ารีเลย์หลักตัวนี้เสียนะครับขั้วไม่แน่นนะครับเปิดสวิตช์นะครับ รีเลย์จะไม่ทำการต่อกระแสไฟไปที่เรือนไมล์นะครับเพื่อนๆนะพอไฟไม่ไปเรือนไมล์ไฟลงไฟเลี้ยวแตรเตรออะไรมันก็จะไม่ติดนะครับเพื่อนๆ พอไฟสัญญาณไม่ติดโดยเฉพาะไฟเบรกไม่ติดนะครับ ก็ไม่สามารถสตาร์ทมือได้ เพราะว่าไอ้ระบบสตาร์ทมือนะครับ ระบบสตาร์ทมือจะใช้ไฟจาก ระบบเบรกนะครับ จะใช้ไฟจากระบบเบรกนะครับ สตาร์ทมือใช้ไฟจากระบบเบรกนะ เป็นตัวออกคำสั่งให้รีเลย์นะครับ เป็นตัวออกคำสั่งให้รีเลย์ทำการต่อวงจรไฟจากแบตเตอรี่ไปที่ไดสตาร์ทนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้น รถจะสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ ถ้าไฟไม่ขึ้นเรือนไมล์ก็เพราะไอ้เจ้ารีเลย์ตัวนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็เรียกว่ารีเลย์หลักนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไป พิมพ์ ค้นหานะครับ อาจจะใช้คำว่ารีเลย์4ขาก็เป็นไปได้นะครับ ก็โชว์ติดขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ